สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอจะเล่าให้ฟังค่ะสำหรับแนวทางการปฏิบัติใหม่นะคะ แนะนำโดย
เคดิโก้
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นองค์กรหนึ่งที่ให้ความรู้มาเรื่อยๆนะคะสำหรับการดูแลผู้ป่วยไต แล้วก็เป็นการปฏิบัติที่คุณหมอไตนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ก็ยึดแนวทางการปฏิบัติของ
เคดิโก้
นะคะโดยเขามีการออกแนวทางการปฏิบัติเมื่อปีที่แล้วนะคะ ว่าผู้ป่วยไตที่มีความดันโลหิตสูงด้วยค่ะ ควรจะมีขั้นตอน ควรจะมีแนวทางการดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง ซึ่งมีหลายข้อที่น่าสนใจนะคะ ข้อแรกก็คือแนะนำนะคะว่าผู้ป่วยเนี่ยค่ะควรจะมีการวัดความดันโลหิตที่บ้านนะคะ บางท่านค่ะ จะไปอาศัยว่าไปโรงพยาบาลนะคะ ไปคลินิกค่ะ ก็ไปวัดที่นั่นนะคะ บางทีกังวลนะคะ กลับมาบ้านเราวัดไม่เป็นนะคะ ก็เลย ไปวัดที่สถานพยาบาลดีกว่านะคะ อันนี้ข้อมูลเขาชัดเจนเลยนะคะ ว่าท่านควรจะมีเครื่องวัดความดันค่ะ แล้วก็วัดความดัน เองที่บ้านนะคะ ซึ่งเดี๋ยวในวิดีโอต่อไปค่ะ หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าการวัดความดันที่เขาเรียกว่าถูกต้องมาตรฐานเนี่ยค่ะ แนะนำอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากวัดเสร็จนะคะ เขาจะมีค่าตัวเลขค่ะ อยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ จะมี เลขตัวบนนะคะ เลขตัวล่าง แล้วก็ชีพจรค่ะสำหรับผู้ป่วยไตนะคะ ตัวบนนะคะ เลขตัวบนเขาแนะนำว่าควรจะน้อยกว่า 120 มิลลิเมตรปรอทนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นกับว่าถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะ เป้าหมายนะคะทำได้นะคะ อันนี้ก็ดีที่สุดนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของ หัวใจและหลอดเลือดนะคะ ช่วยในเรื่องของโรคไตของเรานะคะ แต่ว่าอันนี้จะต้องขึ้นกับเป็นรายบุคคลนะคะ ควรจะวัดความดันให้เรียบร้อยนะคะ จดความดันค่ะ วันที่ไปหาคุณหมอนะคะ ก็ถามคุณหมออีกทีค่ะว่าท่านสามารถที่จะดึงความดันมาน้อยกว่า 180 ตามเป้าหมายที่เขาแนะนำมาได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าบางท่านค่ะ แม้ว่าตามแนวทางการปฏิบัตินะคะ เขาจะแนะนำว่า 120 แต่พอน้อยกว่า 130 ทีไรนะคะ เกิด อาการผิดปกตินะคะ มีภาวะแทรกซ้อน อันนี้ท่านต้องปรึกษากับคุณหมอเป็นรายบุคคลอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นไตเรื้อรังนะคะ แล้วก็ยาในกลุ่มที่แนะนำนะคะ หลายๆท่านจะสงสัยนะคะ ถามหมอเข้ามานะคะ ก็ ยาที่แนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยไตเรื้อรังที่มีหรือไม่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ รวมทั้งผู้ป่วยไตนะคะที่เป็นเบาหวานค่ะ ยากลุ่มแรกเลยที่แนะนำใช้เพื่อ ลดระดับความดันนะคะ ก็คือยากลุ่ม ACEI แล้วก็ ARB นะคะ ยากลุ่ม ACEI จะลงท้ายด้วยคำว่าพลิ้วนะคะ แล้วก็ยากลุ่ม ARB จะลงท้ายด้วยคำว่าซาแทนนะคะสองกลุ่มนี้ค่ะมีคำแนะนำแล้วก็มีงานวิจัยออกมามากมายนะคะ ยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะว่าการใช้ยากลุ่มนี้ค่ะ ระยะยาวจะช่วยชะลอการเสื่อมของไตของท่านได้นะคะ แต่ว่ายา กลุ่มนี้นะคะ 2 กลุ่มนี้นะคะ ทั้งกลุ่ม ACEI และ ARB ค่ะ ท่านห้ามใช้ร่วมกันนะคะ ใช้ร่วมกันเนี่ยค่ะอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการที่ค่าไตผิดปกตินะคะ และก็แนะนำว่าจะต้องใช้ตามที่คุณหมอพิจารณานะคะ ต้องให้คุณหมอเป็นผู้เลือกให้นะคะ ดูแล กับคุณหมอที่ท่านดูแลประจำนั่นเองนะคะ และถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะเป็นไตเรื้อรังจากการที่ท่านไปรับการปลูกถ่ายไตมาแล้วค่ะ ความดันที่แนะนำนะคะ จะไม่ใช่ 120 ค่ะ จะแนะนำว่าควรจะน้อยกว่า 130 และ 80 นะคะ รวมทั้งยาที่แนะนำให้เลือกใช้ค่ะ ก็จะแนะนำยากลุ่ม ARB หรืออีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เรียกว่ากลุ่ม calcium channel blocker นะคะ โดยชื่อยาค่ะก็จะมีคำต่อท้ายคำว่าไดปีนนะคะ ความดันที่เขาพูดถึงค่ะ เขาพูดถึงในเรื่องของการคุมอาหารนะคะ ซึ่งอาหารก็ เป็นคล้ายๆเดิมนะคะ ที่เราแนะนำกันมาตลอดก็คือการคุมโซเดียมให้น้อยกว่า 2 กรัมต่อวันนะคะ แนะนำการออกกำลังกายนะคะ การแนะนำการออกกำลังกายเนี่ยสำหรับผู้ป่วยไตที่ เป็นไตเรื้อรังนะคะ ก็ควรจะมีการออกกำลังกายประมาณออกกำลังกายสักความ หนักปานกลางนะคะ แล้วก็ จำนวนเวลาที่ออกกำลังกายเนี่ยค่ะ ประมาณสักอย่างน้อยนะคะ 150 นาทีต่อ สัปดาห์นะคะ ก็สมมุติว่าถ้าเกิดท่านออกกำลังกายสักครึ่งชั่วโมงนะคะ วันหนึ่งครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยก็ประมาณ 5 วันต่อสัปดาห์แบบนี้เป็นต้นค่ะ
สรุปการดูแลความดันในผู้ป่วยไตเรื้อรัง แนะนำวัดความดันเองที่บ้าน ผู้ป่วยไตเรื้อรัง แนะนำเป้าหมายความดันตัวบนน้อยกว่า 120 มิลลิเมตรปรอท โดยเน้นการให้ยากลุ่ม ACEI และ ARB เป็นหลัก ผู้ป่วยที่รับการปลูกถ่ายไต แนะนำเป้าหมายความดันน้อยกว่า 130/80 มิลลิเมตรปรอท ทานโซเดียมน้อยกว่า 2 กรัมต่อวัน ออกกำลังกายอย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ค่ะ
และนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะของแนวทางการปฏิบัติที่ KDIGO เขาแนะนำมาในปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยว ในฉบับที่เขาแนะนำมาเนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะคะ จะมีรายละเอียดหลายๆอย่างอีกนะคะ เดี๋ยวหมอก็อ่านแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ หมอคิดว่าเดี๋ยววิดีโอหน้าค่ะ จะมาเล่าให้ฟังว่าการวัดความดันที่เขาเล่ากันว่าเป็นมาตรฐานและควรจะวัดเนี่ยค่ะเป็นอย่างไรนะคะ เขายังแนะนำว่า เครื่องวัดความดันเนี่ยค่ะต้องซื้อแบบนี้นะคะแต่ว่าเขาก็ยังแนะนำว่านอกจากเครื่องวัดความดันว่าประมาณนี้เนี่ยความสำคัญจะไม่เท่ากับเทคนิคในการวัดว่าควรจะต้องวัดอย่างไรนะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตไปหาเครื่องวัดความดันก่อนนะคะ เพื่อจะสาธิตให้ดูนะคะว่าสิ่งที่ท่านควรจะทำเนี่ยค่ะเป็นประมาณยังไงนะคะ ท่านใดคิดว่าช anel นี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ มีวิดีโอแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะ ตอนนี้หมอทำวิดีโอความรู้ด้านอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่เรื่องไตร่วมกับคุณหมอเฉพาะทางด้านอื่นนะคะ ท่านใดสนใจสามารถดูได้นะคะในช anel นี้นะคะ บางทีหมอก็จะมีการอัปโหลดเรื่อยๆนะคะ ฝากไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต แล้วก็เรียนรู้เรื่องสุขภาพกับคุณหมอเฉพาะทางทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ